สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เป็นหัวข้อขององค์ประกอบศิลป์อีก ทัศนธาตุหนึ่งเนาะหลังจากที่เรา เรียนในเรื่องของทัศนธาตุแรกก็คือการจุดไปนะครับทีนี้อันเนี้ยคือทัศนธาตุที่2ที่นักเรียนจะต้องรู้จักก็คือเส้น เส้นเนี่ยเกิดจากการประกอบกันระหว่างจุดใช่ไหมจุดเมื่อเรียงต่อกันเนี่ยต่อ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 กันอย่างเช่นตัวอย่าง เนี่ยจุดเนี่ย ถ้ามันเรียงต่อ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 กันมาเรื่อยๆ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 มันก็เกิดกลายเป็นเส้นเห็นไหมครับ แบบนี้แต่ว่าวิธีการวันนี้เราจะไม่ได้ทำแบบอย่างนี้เราจะทำงานที่มันค่อนข้างไวได้กว่านี้ซึ่งอันเนี้ยครูก็เอาเรื่องราวเกี่ยวกับรามเกียรติ์เนาะเข้ามาเกี่ยวข้องให้เกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมของความเป็นไทยเข้ามาเกี่ยวข้องสักนิดนึงอะไรเงี้ย ก็เลยเป็นเรื่องของหนุมานกับมัจฉานุที่แบบเขาได้เจอกัน ถ้าเราสังเกตดูดีๆเนี่ยเส้นที่ครูใช้อ่ะครูใช้เป็นเส้นแบบ infinity เป็นเส้นแบบเลข8เห็นไหมอันนี้ก็เป็นเส้นที่นำสายตาเราได้อีกประเภทหนึ่งเหมือนกัน แต่อันที่เป็นตัวที่เป็นจุดเด่นเนี่ยรูปทรงเนี่ย จะใหญ่กว่าอันที่เป็นจุดรอง นึกออกไหมครับ แต่ตรงนี้ครูอาจจะใส่เป็นปลาเป็นอะไรเงี้ยเพื่อให้แบบบรรยากาศคือเขาอยู่แบบ ใต้น้ำอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของพวกเส้นต่างๆไม่ว่าจะเป็นเส้นในงานจิตรกรรมไทย หรือเส้นในงาน องค์ประกอบศิลป์ที่เกี่ยวกับ ลิงลพบุรีเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือการทับซ้อนกันของรูปทรง อะไรต่างๆ หรือแม้กระทั่งเส้นที่เป็นแบบ develop ก็คือการพัฒนารูปทรงแบบเนี้ย อันนี้ก็เป็นเรื่องของเส้นเช่นกันนะครับมันจะมีหลากหลายเดี๋ยววันนี้ มันจะเป็นงานที่เรียกว่า vibration art คือการสั่นสะเทือนของสีคล้ายๆกับงานครั้งที่แล้วแต่ว่างานชิ้นนี้มันจะมีความ รวดเร็วมากกว่า ดูนะครับดูขั้นตอนการสาธิตนะ นะครับ มันจะเป็นเรื่องของเส้นซึ่งเส้นจะสั้นจะยาวก็แล้วแต่เราเป็นผู้ วางแผน แต่ก่อนจะเปลี่ยนสีอื่นทุกครั้งเราก็ต้อง ล้างพู่กันให้สะอาด สีมันจะมีความเป็น multicolor นะครับมากขึ้น หนุมานเนี่ยเขาเป็นสีขาวใช่ไหมกายสีขาวแต่ว่าในส่วนที่เป็นจินตนาการเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องให้เป็นสีขาวอย่างเดียวก็ได้ ครูอยากจะให้ดูงานของอาจารย์ของครูนะท่านหนึ่งนะครับท่านชื่อว่าอาจารย์ปรีชาปั้นกล่ำ ท่านจะใช้เทคนิควิธีการแบบ vibration art เนี่ยหรือการสั่นสะเทือนของสีเนี่ย ในการทำงานของท่านทุกครั้งนะครับเดี๋ยว หลังจากที่ครูสาธิตเนี่ยเดี๋ยวจะให้นักเรียนลอง search เข้าไปดูใน Google หรือว่าใน Pinterest ดู นะครับ เพื่อดูงานของท่านเพื่อศึกษาเป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน มันอาจจะมีสีสว่าง เข้ามาช่วยบ้าง เห็นไหมงานมันเร็วขึ้นไหม ซึ่งงานจุดเราจะต้องแบบ จุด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 ลงไปใช่ไหมกว่าจะได้แบบ สีแต่ละอนุภาค แต่ถ้าเป็นเทคนิคนี้มันจะ ไวขึ้น แต่เราจะต้องวางค่าสี ให้ดี ชิ้นนี้ให้หัวข้อเป็นอิสระกันละกันนะครับ หัวข้อเป็นอิสระก็คือนักเรียนอยากจะทำเป็นเรื่องอะไรก็ได้ แต่เดี๋ยวชิ้นของงานจุดเนี่ยในวันนี้เนี่ย ครูขออนุญาตตรวจวันนี้เนาะเพราะว่า ตามวันเวลาที่เราได้นัดหมายเวลาการทำงานกันไว้นะครับทุกอย่างมันจะต้องตาม มาตรฐานของการจัดการเรียนการสอน นะ เผื่อเราแทรกสีลงไปเนี่ยมันก็จะได้เป็น สีแบบชนิดใหม่ขึ้นมา ผมจะเริ่มทำจากตัวที่เป็นจุดเด่นก่อน ในฝั่งนี้จะแสงสว่างแต่ฝั่งนี้จะเข้มกว่า อยากให้มีสีโทนเย็นสัก 80% แล้วก็สีโทนร้อน สัก 20% นะครับในงานมันกำลังดีนะ เนี่ยก็ลองวางแผนกันดูแล้วกัน ถามว่าเส้นเนี่ยมันจำเป็นไหมว่ามันจะต้องมีขนาดเดียวกันแบบนี้ไม่จำเป็นเลยครับนี่กัน ด้ามหนึ่ง มีสีเขียวหน่อยสิ
ผมสามารถแต่ลมพันบ้าง
แล้วเข้าใช่ปะ
ยากบอกแล้วมันพิสดารแล้ว
ก็คือทำดอกไม้อยู่ดี
เพราะเขาไม่มีหัวคิดจากทั้งโลก
ทานตะวัน
บ้าง
เนี่ยสีมันจะแบบ มีดูมีความเคลื่อนไหวไหม
แต่ก่อนคำถามมันชอบดอกไม้เคยตอบอยู่ดอกทานตะวัน แต่พอมาเจอมันรู้สึกไม่เอาแล้ว
ดู พื้นที่ของเม็ดสีมันกระจายออกไป
ห้องเรามีกันแค่นี้จริงๆเหรอ อืม ของเรา มีแค่นี้จริงๆเหรอ มันคงจะมีแค่นี้
แค่ นี้ครูก็สอนได้ใช่ไหม
โคตรไล่หรออ่ะ มันเหลืออยู่หกคนเองอ่ะ ไม่หรอก
ก็มันก็ธรรมดาแหละมันอากาศมันเปลี่ยนด้วยมันก็คนป่วยบ้างคนมาสายบ้างคนลาบ้างคนในห้องเรียนมันก็ต้องมีอย่างเงี้ยเนาะมันก็ต้องมีคนขี้เกียจมันก็ต้องมีคนขยันมันก็ต้องมีคน อะไรเงี้ยบ้างแหละลูกธรรมดา
จริงๆวันนี้หนูจะไม่มา
ใช่ครูก็จะไม่มาสอนเหมือนกันครูก็ขี้เกียจเหมือนกันหยอกหยอก
หายไปคนนึงก็ว้าเหว วันนี้ก็ตื่นสายอ่ะ
ไม่มาไม่ได้ดิเพราะว่ามันก็คือหน้าที่อะเนาะ
ห้องเราหายสองคน
พวกเราก็คือหน้าที่ที่เราจะต้องเรียนเหมือนกัน
แค่คนเดียวก็ว้าเหวแล้ว อืม เออเมื่อเช้าซิปกางเกงแม่ง หนีบหนังโคตรเจ็บ
โอ้ชีวิต
จะร้องไห้อ่ะ
ทำไมแบบเหมือนเราคุยเรื่องเพื่อนไม่มาแล้วอยู่ดีมาเฮ้ยเมื่อเช้าซิปกางเกงหนีบ จะพูดอะไรกรุณาเกรงใจวิดีโอที่อัดอยู่ด้วยนะฮะ
แรนดอมมากเลยอ่ะ
อย่าลืมนะคะพี่ว่ามันต้องลงช่องอย่างอื่นด้วย
เอาจริงเกือบเลือดอ่ะ
อิว
ทำไมท้อแล้วที่มันทนทน
จากการที่ครูกำลังอธิบายงานแบบซีเรียสและจริงจังอยู่ ครูต้องมาฟังเรื่องของซิป เข้าใจความรู้สึกครูไหมเออเขาแบบ เออ
คือ
ชิ้นมันไม่เห็นคนที่เรียน
อุ้ยนึกถึงภาพนั้นเลยอะ
อืมอืมขอ
ของแวนโกะปะ
อ่าคล้ายๆครับคล้ายๆแวนโก๊ะก็ใช้เรื่องของเส้นในการ
ใช่ไหมที่ภาพนั้นที่มันดังๆอะ
นำสายตามกัน ใช่ใช่ Starry Night
ภาพเมืองอะไรนะนั่นแหละนั่นแหละ
อ่า
อันไหนไอ้ที่เป็นปราสาทดำ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็แบบ
เป็นโกนไหนวะ
เส้นกด
วินเซนต์แวนโก๊ะ
โอ้โหจบแล้วจบแล้วแวนโก๊ะ
โอ้ย
โอ้จบแล้วพี่ไม่รู้จัก
ไหน
ถ้าหนูไม่รู้จักแวนโก๊ะนี่
อ่ะ ไม่รู้จักอะไรเลย
อืม
ไอ้ภาพที่มันเป็น
รู้จักไหมว่าตัวเองชื่ออะไรเนี่ยรู้จักไหมหืม
ปราสาทสีดำแล้วก็เป็นแบบ
เดี๋ยวครูเปิดรูปให้ดูเดี๋ยวครูเปิดรูปให้ดู
อ๋อนึกออกแล้ว
เอาภาพแวนโกะ
อ่านั่นแหละ
ลองเลียนแบบดูสิ
รู้ไหมว่าทำไมภาพเขาถึงเป็นแบบ ลื่นๆไหลๆแบบนั้น
อืม
เขาป่วยเป็นจิตเวชด้วยเนาะคือเขาพูดง่ายๆก็คือเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็มีความเป็นไบโพล่าผสมด้วยทีเนี้ยยาที่เขาทานไปเนี่ยคุณหมอกาเซ่อะที่รักษา ก็จัดยาให้เขาไปแล้วทีนี้เวลาที่เขาด้วยความที่เขาเป็นคนที่ชอบวาดรูปอยู่แล้วเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว พอยามันเข้าไปมีปฏิกิริยามก็เลยทำให้ภาพของเขาเกิดลักษณะของการสั่นสะเทือนแบบอย่างนั้น
อืม
อืมอันนี้คือที่นักวิชาการทางด้านศิลปะเขาตีความหมายมันออกมานะครับ น่าสงสารมากเลยนะแวนโก๊ะอะ นักเรียนเคยศึกษาประวัติไหมเขาแอบชอบ อย่างมันเป็นเรื่องที่เล่าให้ฟังได้ไหมเล่าให้ฟังก็ได้เพราะว่ามันก็เป็นประวัติศาสตร์ศิลปะเนาะ
อืม
เขาแอบชอบโสเภณีคนหนึ่งแล้วทีเนี้ย เขาก็ให้เด็กแบบ ให้ทิปเด็กคนหนึ่งอ่ะเอาแบบเอาของขวัญที่ระลึกเนี้ยไปให้ ผู้หญิงคนนี้หน่อยอะไรเงี้ยรู้ไหมเขาให้ของขวัญ ชิ้นพิเศษนั้นคืออะไร
ภาพวาด
ไม่ใช่ตัดหูตัวเอง
โอ้โห
ตัดหูอะตัวเองให้ข้างหนึ่ง
ฮะ โหโรแมนติกโหย
สุดไหม แบบประมาณว่าชีวิตของผมอะผมก็มอบให้คุณได้ประมาณเนี้ย
โคตร โหโคตร erotic อะ
อืม อืม
อ๋อ
แต่ว่ามันเกิดจากอาการที่เขาป่วยแหละ ก็นั่นแหละคือความรักที่น่าสงสาร
แต่ผู้หญิงคนนั้นก็
ก็ตกใจอ่ะเป็นเรื่องธรรมดาหนูไปดูหนังเรื่อง แวนโก๊ะอะหนังที่ทำจากสีน้ำมันทั้งเรื่องอ่ะเคยดูกันไหม
อ๋อเคยเห็นอยู่นะ
เออลองไปดูแล้วหนูจะแบบ โอ้ประทับใจแล้วก็สงสารแวนโก๊ะมาก
เนี่ยแหละความรัก
แต่เป็นบุคคลที่มีตัวตนอยู่จริงๆใช่ไหม
มีอยู่จริงมีอยู่จริง
มีมี
เขาเรียกว่าลัทธิงานของวินเซนต์แวนโก๊ะเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น post impressionist เป็น impressionist ยุคหลัง impressionist ก็คือลัทธิประทับใจ นะครับ คือเหมือนกับว่าเราถือเฟรมเขียนภาพไปเนี่ย เราประทับใจพื้นที่ตรงไหนเนี่ยในสมมติว่าห้องน้ำหญิงเนี่ยเราประทับใจบรรยากาศของห้องน้ำหญิงเราก็เขียนตรงนั้นเลยอะไรเงี้ย
โอ้
โอ้โห
วาดมาหมองหมองเลยอะโคตร
อ่า
คนโคโมงค่ะ
หม่นอะ ควันอะ
ประทับใจไงประทับใจไงใช่ไหม impression อืม
ผมสูงแล้วพี่แล้ว
สโมกัน
ที่หมองไม่ใช่
อืม
ผมดีนะก๋วยเตี๋ยวผมดี
เศร้านะ ควัน
ควันหลง
อืม
อุ๊ย
อยากสูง175วะ
อืม
นี่
สูงอะไรขนาดนั้นนะ
รู้สึกว่างานมันเร็วไหม
เร็วมาก
เทคนิคที่สองเนี่ยเทคนิคที่สองคืองานที่เร็วมาก
พี่อยากลองทำมานานแล้ว
นะครับ อยากลองทำมานานแล้วด้วย
แต่อัน
แต่ไม่ใช่กับจุดไม่เอาจุดไม่
แรกยังไม่เสร็จเลย อันแรกยังไม่เสร็จเลย
จุดเอาง่ายๆในองค์ประกอบศิลป์นะที่เธอเรียนมาเนี่ย ที่ครูจะสอนทั้งหมด8ชิ้นเนี่ยจุดเนี่ยยากสุดละ
ใช่เหมือนไอ้เห็นหนูเห็นถึงไอ้งานนั้นอะที่หนูจุดทั้งวันอะ
ยากสุดละ
ไองาน งานของหนึ่งปะ
จะอ้วก
ใช่แต่ว่ามันต้องเรียนนะเนาะเพราะว่ามันเป็นทัศนธาตุที่เราจะต้องรู้จักกับมันไง มันจึง จำเป็นที่ครูจะต้องสอนให้รู้จักทั้งหมด โอเคไหมเข้าใจใช่ไหมเข้าใจจุดประสงค์ครูเนาะ
เข้าใจเข้าใจ
เข้าใจ
เดี๋ยวจะมาโกรธครูที่หลังหาว่าครูแบบอะไรให้ทำจุดเจ็ดอะไรเงี้ย
ตาแตกอะบอกเลย ปาดปาดปาด
ตาแตกจริง
เออ
แต่ถ้าแบบนี้มันแบบมันจะเร็วกว่าเนาะ
งานคอหอยแหละ
เหมือนมันแบบว่าปล่อยโฟอะ
เออ ดีกว่า
เมื่อไหร่จะคริสต์มาสวะ
แล้วสีก็ใช้ได้แบบ multicolor มากเห็นไหม แต่ภาพรวมของงานเวลามันเสร็จออกมาแล้วเนี่ยมันจะแบบ โอ้ พระสงฆ์ทำไมงานมันช่างจ้าบอะไรขนาดนี้
งานนี้ปุ๊บหนูหาขายเลย
ถ้าทำดีๆ เดี๋ยวครูหา collector มาซื้อให้
โอ้ใจเย็น
แต่ทำให้ดีนะ
โอ้ยพี่ทำไมพี่
ห้ามทำมาห้ามวาดเหมือน
เอาใจติดกรอบขายต่อ
เอาลงใน TikTok ก็ได้เดี๋ยวนี้มัน World Wide Web หมดแล้วอะเนาะ
ไม่เล่นติ๊กต็อก
ผมเปิดประมูลครับเริ่มต้น0 บาท
เออเหอะ
เอาอย่างน้อยงานหนูก็ต้องจบที่500อ่ะจริงๆมันจะมีเพจหนึ่งอะเนาะไม่เอ่ยชื่อเขาแล้วกันซื้อว่าหนู
จริงจริง
งานของหนูเนี่ย เอาลองเอาไปประมูลขายดูซิอะไรเงี้ยสุครูว่าอย่างน้อยมันจบที่500แน่ๆ
อืม ขอค่า
เพราะว่าเราก็ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่ารสนิยมในการเสพงานศิลปะหรือคนที่ชอบงานศิลปะมันก็จะมีความแตกต่างกันนักเรียนอันนี้นักเรียนเข้าใจใช่ไหม
ใช่
อะไรเงี้ย อันนั้นมันก็จะดูแบบเป็นเชิงพาณิชย์ ด้วยอะไรเงี้ย แต่บางครั้งการทำงานแบบเป็นเชิงพาณิชย์มันก็เครียดเหมือนกันนะ
อืม
ในกรณีที่แบบ
ก็เหมือนเราต้องหาตลาด
งาน ใช่งานมันขายไม่ได้หรือว่าอะไรเงี้ยแล้วยิ่งประสบการณ์ของพวกหนูมันแบบ
คน
ยังน้อยอยู่เงี้ยถ้าเกิดงานขายไม่ได้โอถอดใจอีกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นครูว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำงานศิลปะเนี่ย อันดับแรกเลยอะ คือมีความสุขกับการทำงานก่อนจริงๆแล้วทุกอย่าง เราฝึกฝนมันบ่อยๆเราทำมันบ่อยๆอ่ะเดี๋ยวเรื่องอื่นๆอ่ะมันจะตามมาเอง เนาะ เนี่ย งานรูปเรือรูปอะไรที่เห็นอยู่น่ะน่าก็เกิดจากการฝึกฝนของครูมาหลายสิบปีเนาะกว่าจะประสบความสำเร็จได้ อะไรอย่างเงี้ยครูก็ถือว่ายังไม่สำเร็จหรอกแต่ว่าครูก็ยังพยายามที่จะทำที่จะเป็นแนวทางให้กับนักเรียนแหละต่อไปอะเนาะเท่าที่ ชีวิตครูมันจะ อำนวยได้อะเนาะประมาณเนี้ย เพราะทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับความไม่แน่นอนด้วยอะไรเงี้ยครับ
สนไหมพี่ สนไหมอ๋อกินไม่แข็ง
กินไว้กินน้ำแข็งทำให้ฟันผุ
ตัดผมมาครับผมเขียวไม่เป็นไร
แล้วมันเคี้ยวไว้อมไม่ได้เสียวฟัน
ผมไม่เขียว
บางทีเราอาจจะกระจายเม็ดสีมัน ออกมาบ้าง
เมื่อไหร่จะสงกรานต์วะ
ครูเยลมีคำท้า ผู้กันหัวแบน มันใช้กับงานอะไรบ้างคะอย่างหนูมองงาน
พู่กันหัวแบนเนี่ยจะใช้กับหัวข้อพวกรูปร่างรูปทรง ต่อไปจะเป็นหัวข้อรูปร่างต่อจากนี้ใช่ไหม แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นหัวข้อรูปทรง หัวข้อแสงเงา สีพื้นผิวพื้นที่ว่าง ว่างต่อไป
เงินค่าอุปกรณ์มาได้หรือยัง
อันนี้ครูก็ไม่ทราบเหมือนกัน เพราะว่า ก็ต้องรอดูนโยบายของ ทางรัฐบาลเขาของกระทรวงเขาจะจัดสรรมาให้เดี๋ยวได้อยู่แล้วล่ะใจเย็น
ไม่ได้พี่จะเอาไปซื้ออุปกรณ์
แต่ถ้ามันอาจจะได้ช้าได้เร็วก็ อย่างน้อยครูก็สนับสนุนสีไปบางส่วนแล้วเนาะก็พอใช้งานไปได้ก่อนนะเนาะลูกเนาะ
อนุโมทนาบุญครับ
ก็ขอบคุณมาก มันไม่ใช่แค่ครูคนเดียวมันก็หลายๆคนแหละช่วยกัน จะพยายามทำอย่างเงี้ยต่อไปเนาะเวลาที่แบบครูไปแข่งขันไปอะไรมาแบบเนี้ยก็ คือเป็นงี้ครับ สมัยตอนที่ครูเป็นนักเรียนอย่างพวกหนูอย่างเงี้ย ครูก็ได้รับการช่วยเหลือจากครูบาอาจารย์ของครูมาเหมือนกันก็เลยคิดว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ ครูประทับใจอะเนาะ ก็เลยเอาสิ่งนี้แหละมาทำเป็น แบบอย่างแล้วก็แนวทาง จากครูบาอาจารย์ที่เขาให้ครูมาอะไรเงี้ย เมื่อก่อนสีโปสเตอร์ยี่ห้อพิลิแกนอะที่อยู่ในตู้แบบนั้นอะ ครูของครูท่านหนึ่งอะเนาะชื่อครูเสกอยู่ที่วินิตเนี่ยสอนที่วินิตสอนให้ครูจับสีโปสเตอร์เป็นเขียนป้ายเขียนอะไรเป็นอย่างเงี้ย ท่านก็เมตตาเนาะให้สีให้อะไรเงี้ยมาใช้อ่ะครูเลยรู้สึกว่าครู เคยถึงขั้นเอาสีเข้าไปนอนในห้องด้วยไหมเคยไหม สีไม้หรืออะไรเงี้ยที่เราซื้อมาใหม่ๆอย่างเงี้ยแล้วแบบเราเอาเข้าไปนอนด้วยไม่รู้ว่าเอาไปเพื่ออะไรอะนะ
ขี่ไม้พัด
หรือสีที่แบบเราซื้อมาใหม่ๆหรือสีช็อกอะไรอย่างเงี้ย
พอกิน
ครูถึงขั้นแบบขนาดนั้นเลยนะเอาสีเข้าไปนอนในห้องด้วยอะไรเงี้ยเอาพู่กันไปนอนด้วยอย่างเงี้ยไม่รู้เป็นเพราะอะไร
ยังมีใครถอดลูกตาอยู่
กอดอยู่ ไม่กอดนอนไม่หลับ
แล้วคือหมีมันมีตาสองข้าง กางเกงมันหาย
ไม่พอกางเกงหนีไปใส่
กูจะถอด
ตอนนี้ตุ๊กตาเหลือแค่ไม่กี่ตัว
ฮะ
เหลือปลาไอ้บ่อย
เหลือที่หลังก็เก็บรายละเอียด
ชื่ออัญชัน
แล้วก็
เอ๊ะตุ๊กตามาใหม่ ตุ๊กตาหมา
แบบนี้โอเค
ชื่อมะขาม
เดี๋ยว
มาสอง
ชื่อเอ็มมะขามเปียก
ครูขอปรับเป็นทำแลบหน่อยนะ